สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็มาถึงที่วัดอรุณแล้วนะครับ ซึ่งจะ นำขอพลังนะครับในการช่วยปีใหม่มิสควีนนะครับ แล้วก็จะ นำสมุดโน้ตนะที่ เขียนสั่งจิตนะครับ ช่วย น้องปีใหม่นะครับ ให้เป็นปีนี้ที่เขียนทุกวันเนาะมาลงพลังนะครับ มาลงพลังนะครับในการช่วยน้องปีใหม่นะครับ ให้ได้มงมิสควีนนะครับภายในปีนี้ให้ขลังๆเนาะเดี๋ยวพอ take ต่อไปนะครับ ก็จะมีการขอพรแล้วก็ลงพลังจากโน้ตนี้นะครับ เพื่อช่วยน้องปีใหม่ ให้ได้มงมิสควีนอย่างเฮงปังนะครับ ตามนี้นะครับ ข้าพเจ้านายจีรพัชกรหมอดูที่อดีตกรรมการสมาคมกิจกรรมสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระสนาม ขอบารมีองค์ท่านนะครับ องค์พ่อตากแล้วก็เหล่านักรบก้าวเรือชนนะครับ ที่อยู่ในที่นี้นะครับ ขอให้เจ้าข้าพเจ้า มีส่วนร่วมนะครับ ในการช่วยน้องปีใหม่นะครับสารุดาปัญญาคำนะครับ มิสทิฟฟานี่คนปัจจุบันนะครับ ให้ได้มงมิสควีนนะครับ ในปีนี้และมีชื่อเสียงตามน้องเขาไปด้วยนะครับ และข้าพเจ้าขออนุญาต ขอบารมีพลังนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์น้อยนะพระเจ้าตากและวิชนเนาะ ในการลงพลังนะครับ ให้พลังในการเขียนนะครับด้านจิตใต้สำนึกนะครับ ในการช่วยสั่งจิตน้องปีใหม่นะครับ ให้ได้มงภายในปีนี้ครับ ขอพระบรมราชานุญาตนะครับเอ็นดูนะครับ ถ่ายพลังให้นะครับ สาธุ ข้าพเจ้านายจีรพัชน์หมอดูมินี่ขอบารมี องค์พ่อทศกัณฐ์นะครับ ให้ลูกมีส่วนร่วมในการช่วยน้องปีใหม่นะครับ ให้ได้มงมิสอินเตอร์มิสควีนนะครับ ไปภายในปีนี้อย่างสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์นะครับ แล้วขอ ให้หลังน้องปีใหม่สำเร็จแล้วนะครับ ก็ ขอให้ลูกนะครับ มีชื่อเสียงตามน้องปีใหม่นะครับข้าพเจ้าขออนุญาต ขอบารมีองค์พ่อ ทศกัณฐ์นะครับ ในการประทานพลังงานนะครับ ในการเสียงสั่งจิตนะครับ ในการช่วยปีใหม่มีชีวิตคนปัจจุบันให้ได้มีควีนที่ขลังขึ้นนะครับ ขออนุญาตนะครับแต่ก่อน สาธุครับ ข้าพเจ้านายจีรพิกรหมอดูวินี่อดีตกรรมการกิจกรรมโหรแห่งประเทศไทยภายในพระราชสุนนะครับ ได้มาขอบารมีขององค์พ่อท้าวหิรัญสูรนะครับท้าวสาเตชะนะครับ เพื่อให้ลูกได้มีส่วนสำคัญนะครับ ในการช่วยน้องปีใหม่นะครับมิสทิฟฟานี่คนปัจจุบันให้ได้มงควีนอย่างยิ่งยวดนะครับ แล้วขอให้หลังจากช่วยสำเร็จแล้วนะครับ ก็ขอให้ลูกมีชื่อเสียงตามน้องปีใหม่ด้วยครับคนนี้ไปด้วยนะครับ สาธุครับ ขอลงพลังจากการเขียนไว้ขังขึ้นนะครับ พ่อขอประทานนี้นะครับ สาธุ ข้าพเจ้านายจีรพัชกรนะครับหมอดูมิกี้นะครับ อดีตกรรมการกิจกรรมโหรนะครับของประเทศไทยในพระ ราชินูปถัมภ์นะครับได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณจุดนี้นะครับก็ขอให้พระเจ้าเอ็นดูนะครับให้ลูกได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยน้องปีใหม่นะครับมิสทิฟฟานี่คนปัจจุบันนะครับ ให้ได้มงมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนนะครับภายในปีนี้เซฟเลยนะครับหลังสำเร็จก็ขอให้ลูกมีชื่อเสียงนะครับตามน้องปีใหม่แกไปด้วยนะครับสาธุนะครับฝากดูด้วยนะครับแล้ว ลูกก็ขอพระรุณาญาตนะครับต่อสิ่งที่นี่นะครับขออนุญาต ให้ท่านให้พลังนะครับในการเขียนสั่งจิตช่วยน้องปีใหม่ในมิสคนนี้ให้เป็นมิสควีนนะครับมาประทานพลังนะครับ ให้สำเร็จนะครับ สาธุครับ ขออนุญาตครับสาธุครับ ข้าพเจ้านายเจียวกหมอรุณีอดีตกรรมการกิจกรรมโหรในประเทศไทยในพระราชสาม ขอให้ข้าพเจ้านะครับได้เป็นส่วนสำคัญนะครับในการช่วยน้องปีใหม่นะครับให้ได้มงมิสควีนปีนี้อย่างยิ่งยวดนะครับ และหลังจากน้องแกสำเร็จแล้วก็ขอให้สำเร็จทำน้องแกได้ครับแล้วลูกขอให้ท่านเอ็นดูนะครับประทานพลังในการเขียนสั่งจิตนะครับ ช่วยปีใหม่นะครับ ให้ได้มงขึ้นฝากเอ็นดูลูกเลยครับขอให้การเขียนครั้งนี้ขลังเพื่อได้มงนะครับจะได้ปังๆเนาะ สาธุครับ สาธุครับ